สวัสดีเพื่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามช่องผมนะครับ ผมเป็นฝรั่งแต่รักประเทศไทยมาก ประเทศที่มีฉากสวย และอาหารอร่อยมากมายเสียงของฉัน อาจไม่พร้อมอ่านฉันหวังว่าผู้คนจะเข้าใจและสนับสนุนฉันมากขึ้น โปรดแสดงความคิดเห็นกดไลค์และแชร์วิดีโอเพื่อช่วยให้ฉันมีผู้ติดตามถึง 1,000 คนแรก ขอบคุณทุกคน คลิปนี้จะวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งว่า 5 เหตุผลทำไมเจ้าคุณพระไม่ไปทำงานช่วงนี้ วิเคราะห์เฉพาะข้อเท็จจริงที่เราเห็นและสังเกตได้และเราจะไม่พูดเกินจริงประเด็นและกลุ่มข่าว หรือทำให้ผู้ชมของคุณเข้าใจผิดด้วยข้อมูลที่ผิด แต่นั่นคือสิ่งที่บุ๊กแก๊ปในคลิปนี้เราต้องการวิเคราะห์เรื่องราวของ 5 ประเด็นร้อน สาเหตุที่เจ้าคุณพระปฏิเสธที่จะออกจากงานเหตุผลแรก เพราะเจ้าคุณพระเป็นที่ชื่นชอบในหมู่ช่างภาพบรรยากาศ ภายในงานทำให้คนทั่วไปเข้ารับพระราชาและพระบรมวงศานุวงศ์เหตุใดให้กดปุ่มชัตเตอร์ต่อเนื่องสำหรับผู้ที่ตามหลังพระภิกษุทั้งสอง จะมีเสน่ห์และน่าสนใจมากไม่ว่าจะเป็นชุดเดรสที่มีรายละเอียดการตัดเย็บสีพิเศษลายดอกไม้ แต่งผมโทนสีแต่งหน้าหรือจะเป็นชุดต่างหูและโชเกอร์เราทราบดีว่าส่วนใหญ่เป็นทรัพย์สินของราชวงศ์จักรีและส่วนใหญ่มีอายุหลายร้อยปี รองศาสตราจารย์เป็นผู้รวบรวมรายชื่อฐานะของขุนนางมากมายคุณค่าความงามความมั่งคั่งสง่างามเมื่อพูดถึงเรือนร่างของใครปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องเคยสนใจทองคำราชสมบัติทุกชิ้นล้วนมีเรื่องราวยาวนานที่ทำได้เสมอพูดคุยและน่าสนใจอยู่เสมอ และเมื่อเราพูดถึงสภาพอากาศของงอเจ้าคุณพระสินีนาปลาปิศาคาเลยคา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 ยลิลิคายาว่าเดินไปรอบๆก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้สวมรองเท้าส้นสูงสวยสง่างามและมั่นใจทำให้คนดีดนิ้วอย่างรวดเร็วเครื่องและถ่ายรูปเป็นจำนวนมาก โดยไม่ต้องตัดผ้ามากแต่มาพูดถึงกันทุกคนแน่นอนว่าการรับรู้ของมนุษย์ ในยุคนี้มีโซเชียลมีเดียอะไรเป็นแรงดึงดูดขององค์ประกอบต่างๆของตัวตนเจ้าพระยาที่รู้สึกได้เร็วและสนใจมากขึ้นในเรื่องนี้ในการทำงานจึงแยกฉากจักรพรรดินีราชินีเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คนที่สอง อากาศอาจมืดครึ้มไม่ว่าที่อื่นหรือตอนกลางคืนสำหรับคนที่ดูเจ้าหญิงแล้วคงรู้ว่าไม่มีสภาพอากาศตั้งแต่ก่อนที่เครื่องบินจะขึ้นเพราะบางครั้งมีกฎว่าไม่มีคู่ไหนมาปรากฏตัวได้เพราะพวกเขาอยู่ที่นี่แล้วในช่วงพระราชกรณียกิจสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงส่งข้อความดีเพราะเธอไม่ร่าเริงและยิ้มแย้มเหมือนในสมัยนั้นส่งไปทำงานกับจักรพรรดิสององค์เท่านั้น และในกรณีที่มีพระมหากษัตริย์เสด็จด้วยห้ามส่งแต่ต้องได้รับการสนับสนุน จากบิดาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสารทำให้เราเห็นว่าสมเด็จพระนางเจ้าทรงมองไปทางอื่นไม่ยิ้มและดูเหมือนไม่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจประจำวันเป็นงานที่ผู้ดูแลระบบรู้สึกแตกต่างเหตุผล ที่ 34 ใช้เป็นความขัดแย้งที่แท้จริงระหว่างสตรีในราชสำนักที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 หากภริยาของท่านในรัชกาลที่ 5 มีทั้งหมด 9 รายภริยาก็มีฐานะสูง โดยเฉพาะจักรพรรดินีองค์ที่ 2 เจ้าพ่อ CIXI โดยเฉพาะพระชายาตามลำดับจักรพรรดินีชื่อซีแต่มีถึง 9 พระองค์ความรักแบบเดียวกันทุกวันเกิดปีที่ 1 ของรัชกาลที่ 5 จนถึงพุทธศักราช 2440 ตำแหน่งจักรพรรดินีซีก็ชัดเจนว่าเมื่อครั้งที่ 5 ต้องไปยุโรปพระองค์ได้ทรงแต่งตั้งจักรพรรดินีสาวภาพงศรีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ จึงได้รับการแต่งตั้งเป็นจักรพรรดินีสวรีสาภาพสวงที่เพิ่งตั้งขึ้นใหม่และทรงพิจารณาตำแหน่งพระจักรพรรดินีชื่อสีพร้อมกับยศสูงสุดที่ข้าพเจ้ารู้จัก ที่สมเด็จพระราชินีสุทิดาทรงเป็นที่หนึ่งและแน่นอนว่า ในยุคดิจิทัลนี้ไม่เหมือนกับรัชกาลที่ 5 ในยุคนี้หากใครรักใครชอบใครเป็นคนดีก็แสดงความรู้สึกได้ให้โลกทั้งโลกรู้ว่าฉันเป็นคนธรรมดาหากเป็นความเห็นที่แข็งกร้าวถึงขั้นไร้ความสามารถแล้วจำนวนที่ใช่หรือนางสนมที่จริงแล้วกิ่งคำว่าพรสวรรค์จริงๆแล้วควรมองว่าถ้าฝ่าบาทได้รับอนุญาตเจ้าคุณพระสินีนาถฟิลัสกัญญานีตามมาคงไม่มีใครตามสาเหตุที่เจ้าคุณพระแสดงในช่วงเวลานี้อาจเป็นอีกประเด็นร้อนที่ทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นและกษัตริย์แต่แปลกมากที่สถานะที่แท้จริง ของทั้งสองกลุ่มแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเพราะเจ้าคุณพระไม่เคยกล่าวหาหรือตำหนิไม่เลวแต่ต้องใช้คำว่าไม่กล้าตำหนิและแสดงความเมตตาในเลือดบางครั้งสำหรับจากความไม่เท่าเทียมกันสู่ความเห็นอกเห็นใจในยศนางสนมคนเดียวไม่นับรวมเป็นพระราชวงศ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการใช้คำในเอกสารราชการที่ไม่ต้องใช้พระราชดำรัสในการสื่อสารเรื่องราชวงศ์สง่างามไม่ต้องมีพระราชดำรัสต้องก้าวเป็นลำดับขั้น โดยที่เจ้าพระยากระจายอยู่บนพื้นแทนการทำการตลาดบนแท่นหมายเลขเดินบนทางเท้าด้วยร่มธรรมดาธรรมดาต้องทำสิ่งต่างๆหลังจากที่กษัตริย์ได้ทรงทำแล้วรูปที่ไม่เท่าเทียมกันนี้ได้กลายเป็นที่ใกล้ชิดและแพร่หลายในจิตใจของประชาชนว่าความจริงเจ้าพระยาก็ไม่ต่างจากประชาชนต้องเปิดเผยเรื่องราวความรักอย่างตรงไปตรงมาโดยเฉพาะเรื่องราวในราชสำนักไทยที่ไม่เคยบอกเล่าความจริงมาแต่ไหนแต่ไรทำให้บริษัทต่างๆสื่อต่างประเทศหิวกระหายข่าวจึงเป็นเป้าหมายสำคัญการเป็นเด็กจำเป็นต้องเลี้ยงนางสนมโดยไม่ต้องออกไปร่วมงานกันซึ่งสามารถลดคอว หามร้อนลงได้แต่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงเรื่องราวเกี่ยวกับองค์ประกอบของเฟิงฮั่นสมุนไพรและนักบินถ้าคุณชอบคลิปนี้คลิกที่นี่ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนประธานจะไม่พลาดคลิปใหม่ของเราขอบคุณที่รับชมสวัสดีทุกคนครับ